จงเป็นความสบายใจ และเป็น safe zone ของตนเองให้ได้ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะไม่ว่าเราจะไปที่ไหน เจอสถานการณ์อะไร รับมือกับเรื่องราวที่ยาก ลำบาก เผชิญปัญหา อุปสรรค เจอผู้คน จัดการเรื่องราวต่างๆ เมื่อเราเนี่ย เรามีคนที่เป็น safe zone ความสบายใจของเราไปด้วยทุกที่อะ ตรงเนี้ยมันก็สุขสงบ ตรงนี้มันก็รับมือกับทุกสิ่งได้ ตรงนี้มันก็รู้สึกสบายใจตลอดแม้เราจะทำงานอยู่ แก้ปัญหาอยู่ จัดการธุรกิจอยู่ manage เรื่องราวต่างๆอยู่ หรือใดๆก็ตาม อยู่กับคนที่บางท่านอาจจะเกิดความรู้สึกไม่ชอบ ไม่โอเค หรือใดๆก็ตาม แต่เราสบายใจไง เพราะเรามีคนนี้มีตัวเราเองด้วย ถ้าเราปรับจิตปรับใจเป็นความสบายใจของตนเองไม่ว่าเราจะอยู่ที่ใด ไม่จำเป็นจะต้องไปเหยียบว่าให้เรารู้สึกว่าเออฉันอยู่กับความเขียว ฉันอยู่กับความธรรมชาติ ฉันอยู่กับแม่น้ำสายลม เราก็จะยิ่งสุขสงบ แต่ยิ่งถ้าเราไปอยู่กับพื้นที่แบบนั้นนะคะ มันยิ่งคอนเนคกันได้ง่ายเนาะ แต่ถ้าเราอะค่ะฝึกเข้าไปให้ตัวเองเป็น safe zone ขุมพลังอันวิเศษ กำลังใจที่แสนประเสริฐของตนเองเลยเนี่ยอยู่ตรงเนี้ย ทุกตรงทุกสถานการณ์ตั้งแต่ลืมตาขึ้นมา ทำการงานภารกิจ จัดการทุกเรื่องราวจนหลับตาลงไป เราก็จะมีความสบายใจตลอด มันอุ่นใจตลอดอะ แล้วยิ่งถ้าเราไปอยู่ในสถานที่ที่ดีนะคะ ไปอยู่ตรงจุดที่มันเป็นเรา ทำในสิ่งที่เรารัก ทำในสิ่งที่เราชอบ มันก็ยิ่งเพิ่มพูนขยายอะค่ะ ความสุขสบายใจเนี้ยออกไป โค้ชถึงบอกให้ทุกท่าน บูรณาการโลกภายในของเราให้สมบูรณ์ แข็งแรง สวยงาม และโลกภายนอกอะทุกอย่างที่เราเจอ มันก็จะสวยงาม ดีงาม ลงตัว ลงล็อก อุดมสมบูรณ์ ตามภายในของเรา ดังนั้นวันนี้ถ้าเราเป็น safe zone ของตนเองให้ได้เป็นความสุขสบายใจ เป็นความรักอย่างไร้เงื่อนไขที่ดีที่สุด มากๆอะค่ะ ของตนเอง นอกจากเราช่วยตนเองได้แล้ว บูรณาการชีวิตตนเองให้สมบูรณ์ได้แล้ว มันขยายออกไป ทุกคนที่พบเจอเรา ทุกคนในความสัมพันธ์ ทุกคนที่เราข้องเกี่ยว นะ รู้จักไม่รู้จักค่ะ จากเสียงเราทำคลิปจากบทความเราหรือเห็นรูปเราพลังงานมันอยู่ตรงนี้เสมอ พลังงานรับรู้ได้ มันไม่ได้หลอกเราเลยค่ะ เราสบายใจกับตนเองมากแค่ไหน รักตนเองมากแค่ไหน รู้สึกตนเองเป็น safe zone มากแค่ไหน เป็นที่พึ่งพิงของตนเองมากแค่ไหน ทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวเรายิ่งแบบ สมดุลลงตัวสอดคล้องอุดมสมบูรณ์ วันนี้ค่ะ เราสร้างความสบายใจให้กับตนเองเลยค่ะ